สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจ้าวมวยไทยนะครับณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมวยเริ่มแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างนะครับขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไผ่นะครับมีวางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศวันนี้จะซื้อจัดหากันได้เลยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บจะจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ 5G Bet 11 ที่คุณต้องการนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกจ้าวมวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน วัชรชัยแดงเขาทรายหรือชื่อเก่าคือเจ้าสำออยน้อยต่อผู้สุวรรณหรือเงาะบางกะปิครับเปลี่ยนมาเป็นวัชรชัยแดงเขาทรายวันนี้เจอทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองหรือชื่อเก่าคือเจ้าปราบไพลีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขหรือปราบไพลีศิษย์สองพี่น้องเก่านะครับก็ตัวเดียวกันวันนี้ชกกันที่พิกัด 135 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับครับสำหรับมวยคู่นี้ก็เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับครั้งที่ 4ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายนะครับชั่งน้ำหนักได้ 134.6 ขาดไปจุด 4นะครับนักชกจากเมืองกล้วยไข่นะครับกำแพงเพชรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรศิริชัยชั่งน้ำหนักได้ 135.8 ลดไปจุด 8ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านวัชรชัยแดงเขาทรายกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนให้กับกำชัยพอหลักบุญเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2563 ที่เซ็นทรัลโคราชแล้วก็ชนะคะแนนเพชรศรีนินสิทธิ์เชฟบุญธรรมเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2564 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนกับเดชทรงวุฒิสิทธิ์ดร.ชาญชัยเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ที่อตกครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน วัชรชัย แดงเขาทรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรศิริชัย เดชเพชรสีทอง หรือปราบไพลีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขหรือศิษย์สองพี่น้องกันบ้างนะครับ ก็ชนะคะแนนลักสมหมายเอกโปรทีมแอนเซลเมื่อที่ 30 ตุลาคม 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็แพ้คะแนนมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์เมื่อที่ 5 ธันวาคม 264 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้น็อกให้กับฤทธิเดชสิทธิเชฟบุญธรรม เมื่อวันที่ 22 มกราคม 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ คู่ที่ 1 ในรายการนะครับ ผมออกรองไว้ที่เพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะครับ ผมมองว่าเป็นมวยทรหดร่างกายดี การฟิตซ้อมดี แล้วก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาเจาะยาง ต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับ คู่ที่ 1 ในรายการนะครับ ผมออกรองไปที่ทางด้านเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทอง หรือปราบไพลีผู้กองหยัดสืบอุดมสุข หรือปราบไพลีศิษย์สองพี่น้องนะครับ รองไปนะครับ ไม่มีม้วนเดียวครับ คู่ที่ 1 ในรายการ ผมออกรองไปที่เพชรศิริชัย เดชเพชรสีทองนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย เดี๋ยวไปดูคู่ที่ 2 ในรายการกันต่อครับ ตามไปเลยครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยของประตักหินปากบางขาข้าว หรือประตักหินซินบีมวยไทยนะครับ วันนี้เจอทางด้านผู้ท้าชิง สายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเชนปอเปกโก้นะครับ นักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้เจอนักชกจากสงขลาอย่างประตักหินครับ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลา ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับประตักหินปากบางขาข้าวชั่งน้ำหนักได้ 112.2 ลดไปจุด2ส่วนสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์นะครับชั่งได้ 112 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านประตักหินปากบางขาข้าวกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนลมโชยทอเถระพัฒน์เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 264 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็มาชนะคะแนนสตางค์ทองช5พยัคฆ์เมื่อที่ 1 มกราคม 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ ชนะน็อกเพชรตาเสือสอวังเสือเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 265 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านประตักหินปากบางขาข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน สายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับ ก็ แพ้น็อกให้กับพลังพลเกียรติทรงฤทธิ์ในยกที่3เมื่อที่ 21 พฤศจิกายน 264 ที่อตกนะครับแล้วก็ชนะน็อกเพชรอันดาอีลิทกรุ๊ปอะคาเดมี่ในยกที่ 4 เมื่อที่ 8 มกราคม 265 ที่อตก 3 จังหวัดนนทบุรีไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกให้กับทางด้านเดชพิชัยนาวีอนามันในยกที่ 4 เมื่อที่ 19 กุมภาพันธ์ 2565 ที่อตก 3 นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านสายลับจิ๋วจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่ที่ 2 ในวันนี้ผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านปฏักหินปากบางขาข้าวหรือปฏักหินซินบีมวยไทยครับก็ดีกีก็เป็นแชมป์รุ่นฟลายเวท 112 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนี้ผมมองว่าเขาจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้ครับเพราะว่าปฏักหินนี่เป็นมวยขวาเข่าในอาชีพเตะต่อยแรงแล้วก็มีขวางหน้าค้ำแทงและมียัดไส้แล้วก็ความแข็งแกร่งความทรหดแล้วก็การยืนระยะนี่มั่นคงกว่านะครับคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปฏักหินปากบางขาข้าวนะครับจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาดูคู่ที่ 3 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านยอดขุนทัพนายกหนุ่มสารยาหรือยอดขุนทัพจิตสารยาหรือสกสุไหงยิมนะครับนักชกจากจังหวัดนครปฐมนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับซ้อมที่ค่ายสกสุไหงยิมนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์หรือชื่อเก่าคือเจ้าเฮอริเคนเคซ่ายิมครับนักชกจากจังหวัดระยองซ้อมที่ค่ายจิตเมืองนนท์นะครับชกกันที่พิกัด 142 ปอนด์เมื่อเช้านี้นะครับยอดขุนทัพ นายกหนุ่มสารยาชั่งน้ำหนักได้ 142.2 ลดไปจุด 2ส่วนเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์ชั่งน้ำหนักได้ 142.4 ลดไปจุด 4ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดขุนทัพนายกหนุ่มสารยากันบ้างนะครับก็เสมอกระทงสยามเกียรติทรงฤทธิ์เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2565 ที่อตก 3 ชนะคะแนนอเล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ครับที่อตก 3 ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดขุนทัพนายกหนุ่มสารยานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์หรือเฮอริเคนเคซ่ายิมกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนชัยสสต้อย8ริ้วเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ที่บูรีนาแล้วก็ชนะน็อกเพื่อไทยพอพนมพรในยกที่ 4 เมื่อที่ 31 ตุลาคม 2564 ที่อตก 3 แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ที่เวทีอตก3ครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านยอดขุนทัพนายกหนุ่มสารยาหรือจิตสารยาหรือสกสุไหงยิมนะครับสูงใหญ่ยาวครับเข่าในดีเข่าในเหนียวแน่นแล้วก็มีหมัดมีศอกโต้แรงครับปลายๆนี่มั่นคงกว่าได้ใหญ่ได้ยาวครับวันนี้น่าเล่นนะครับคู่ที่3ในรายการผมออกไปที่ทางด้านยอดขุนทัพ นายกหนุ่มสารยา5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่4ในรายการซึ่งเป็นคู่ถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมหรือลุ่งถาวรหรือศิษย์ปากพนังหรือชายทุ่งสงประดับยนต์เก่านะครับนักชกจากจังหวัดระนองครับวันนี้เจอทางด้านกฤษณะวจักรวุฒิหรือชื่อเก่าคือเจ้ายอดขุนพลสรจรินหรือคุณพลเล็กสอสะเดายิมนะครับนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับวันนี้เจอกันนี่ไม่รู้ว่าใครนอกใครนะครับเมื่อเช้านี้อินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมชั่งหนักได้116นะครับเท่าพิกัดพอดีส่วนกฤษณะวจักรวุฒินะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.2 ลดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนวุฒิเดชทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่ราชดำเนินชนะคะแนนปื้มสิทธิ์แก้วประพลเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2564 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดนะครับไปแพ้คะแนนกับยอดศิลาช.5 พยัคฆ์เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2564 ที่ฝนจางชลบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านกฤษณะชัยวจักรวุฒินะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้ายอดขุนพลสรจรินนะครับหรือขุนพลเล็กสอสะเดายิมนะครับนักชกจากกาฬสินธุ์รายนี้กันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนกับพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์นะครับวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่บุรีรัมย์แพ้คะแนนกับเพชรเดชวสังวภัยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยิมเมื่อที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกฤษณชัยวจักรวุฒิหรือยอดขุนพลสรจรินนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านอินทรีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับเป็นมวยเข่าในดีเข่าในอาชีพฝีมือดีฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับแล้วก็ล็อกตีครับเด้งตีครับวันนี้ผมมองว่า ความแข็งแกร่งแข็งแรงจับในดีกว่าครับวันนี้ผมมองว่าจะกินกันที่วงในนะครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านอินซีดำชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 5G เบ็ด11ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับสมัครแอดไลน์มาเลยนะครับ 5G เบ็ด11ไม่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับขอท่านโชคดีมีชัยในวันนี้นะครับสวัสดีครับ